ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม ตั้งอยู่ หมู่ 4 ตำบลห้วยยาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดย นางสุจิตา พดุงโชค ผู้อำนวยการโรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม ตำแหน่ง วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2567 นักเรียนชายจำนวน 74 คน นักเรียนหญิงจำนวน 65 คน รวมทั้งหมดจำนวน 139 คน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมดจำนวน 19 คน การบริหารระบบสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในโรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม ได้นำนโยบาย สพฐ สู่การปฏิบัติ โดยเฉพาะปีการศึกษา 2567 เน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ทางโรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม ได้ดำเนินการตาม 4 ประเด็น ดังนี้ ประเด็นที่ 1 สถานที่และบริเวณโรงเรียน โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคมจัดแผนผังพื้นที่ในการใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างชัดเจน มีบริเวณที่ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีการรักษาความปลอดภัยและความสะอาดอย่างต่อเนื่อง มีลานกีฬาที่พร้อมใช้และเพียงพอมีความปลอดภัย มีสนามเด็กเล่น และมีเครื่องเล่นครบในการใช้สนามเด็กเล่น โดยมีครูมาดูแลความปลอดภัยในการใช้เครื่องเล่นสนามทุกครั้ง โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม มีแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติ และแหล่งเรียนรู้ที่สร้างขึ้น ดังนี้ สวนป่าชุมชน สระหนองขามที่ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน โรงเรือนไก่ไข่ สวนสมุนไพร ลานกิจกรรมยามว่างของนักเรียน ที่เกิดประโยชน์ทั้งสองด้าน ทั้งด้านความรู้และด้านบันเทิง ประเด็นที่ 2 อาคารเรียนอาคารประกอบ โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม มีอาคารเรียนอาคารประกอบดังนี้ 1. อาคารเรียนปฐมวัย เกิดจากชุมชนร่วมกันสร้างโดยใช้การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย 2. อาคารเรียนประถมแบบสปช 105/29 โดยใช้จัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ทุกห้องเรียนมีการจัดสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียน 3. อาคารเรียนมัธยมแบบสปช 105/29 ใช้ในการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ทุกห้องเรียนมีการจัดสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียน 4. อาคารอเนกประสงค์แบบสปสช 202/26 ใช้ในการจัดกิจกรรมและรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน 5. โดม สร้างโดยผ้าป่าศิษย์เก่าสามัคคี ใช้จัดกิจกรรมของนักเรียนและบริการชุมชน 6. รั้วแบบโป่ง เกิดจากงบประมาณและการร่วมมือร่วมใจของชุมชน และ 7. สนามกีฬา เกิดจากชุมชนร่วมมือร่วมใจ ประเด็นที่ 3 ระบบสุขาภิบาลในโรงเรียน 1. ห้องน้ำโรงเรียนสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีความปลอดภัย 2. น้ำดื่ม มีการบริการน้ำดื่มให้นักเรียน โดยใช้น้ำถังบริโภคของนักเรียน และใช้น้ำประกอบอาหารเพื่อถูกสุขลักษณะ 3. ห้องครัวเป็นเอกเทศตั้งอยู่ที่โล่งและสะอาดปลอดภัย 4. โรงเรียนมีระบบการขจัดขยะและน้ำเสียที่ถูกสุขลักษณะ 5. โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม มีการบริหารจัดการระบบสุขาภิบาลของโรงเรียน โดยใช้วงจร PDCA ดังนี้ 1. ค้นหาปัญหาที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของครูและนักเรียน 2. จัดแนวทางและมาตรการแก้ปัญหาร่วมกัน 3. ปฏิบัติตามแนวทางและมาตรการเพื่อแก้ปัญหา 4. มีการนิเทศกำกับติดตามปรับปรุง 5. สรุปรายงานประชาสัมพันธ์ 6. พัฒนาระบบการดำเนินงานสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ผลดำเนินงานส่งผลให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีสุขภาพกายที่ดี มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และทำให้โรงเรียนสุขาภิบาลดี สิ่งแวดล้อมเยี่ยม ประเด็นที่ 4 ระบบบริหารจัดการ 1. นโยบาย โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย โดยปฏิบัติตามวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ 1. ประชุมวางแผนร่วมกันทุกฝ่าย มีคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ดำเนินการวางแผนร่วมกัน 2. ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ 3. ผู้บริหารกำกับนิเทศติดตามงาน 4. สรุปปรับปรุงแก้ไขสู่ชุมชน 2. โรงเรียนได้บูรณาการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในสาระการเรียนรู้สุขศึกษาทุกระดับชั้น และประสบความสำเร็จได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สถานศึกษาสีขาว ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม ได้จัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อจัดสรรงบประมาณในการดูแลและพัฒนาสิ่งแวดล้อมไว้ชัดเจนและทำอย่างต่อเนื่องทุกปี 4. ชุมชนสัมพันธ์ โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคมได้สร้างภาคีเครือข่ายทั้งในและนอกองค์กร เพื่อรักษาสภาพแวดล้อม การปลูกป่า จิตอาสา รักษาสิ่งแวดล้อม